ไม่ใช่ UE
ดูไปเฮียเพลินๆ
คือชื่อ perk มันไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะเราไม่ <laughs> ไม่เคยได้ยินชื่อ perk นี้ ดิวเหรอ ต้องกลับ ไม่ใช่
เจอคนแล้ว
อ๋อรู้แล้วของ EU จริง ไม่ได้เคยใช้เลยเออ
ยูจิน เปิร์เฮียอะไรวะ มอไซค์เหรอ่ะ
บอกอะไร ไม่ไอ้ที่เป็นรูปคนแล้วมีคนยืนเหยียบอยู่บนหัวกะโหลกเยอะๆอะ
อ๋อ โอเค เฮ้ย หลบ Dead Hard เหรอ ใช้ Dead Hard หลบเหรอ หนึ่งเครื่องไปก่อน <coughs> หนึ่งคนไม่หนึ่งเครื่องวะ
หนึ่งคนกี่เครื่องอะ
สองเครื่องอะไอ้เหี้ย
เหมือนเราที่เล่นเมื่อกี้เลย
เย็ดแม่ม โอ้โหถอนเสาด้วย หลุดนะเนี่ย เกือบหลุด อยู่ซ้ายหนึ่งคน Dead Hard เฮ้ยไม่โดน เอาไปก่อนเลย ไอจีน
เจอคนจีนด้วยเหรอ
เจอเหี้ยจีน อย่าบอกนะไอเหี้ยเจ๊กจะถอนเสาอีกอะ เข้มๆอยู่ เวยไรเจ๊กไอ้สัตว์เวยไร เวยไรเจ๊กไปไป ไป เอาเรื่องเว้ยเจ๊กโดดช้า จับคนช้าหนึ่งนายครับ แขวนสองได้แต้มเพิ่มนะโว้ย โอ้โห สวย
ไอพีระมิดเฮดนี่มันเดินเท่าไหร่อ่ะออย
อะไรนะ
เดินเท่าไหร่อ่ะพีระมิดเฮดอ่ะ
4.6 มั้ง
เอา4.6เลยเหรอ
รู้สึกเดินเร็วอ่ะเดินเร็วอยู่
เพราะว่าพวกตัวไอที่แบบมี skill ที่แบบระยะไกลมันจะเดิน4.4 4.2
อ๋อ
กระต่ายนี้เท่าไหร่นะ4.2 ป่ะใช่ไหม
กระต่าย 4.4 4
เอากระต่าย4.4เหรอ
ใช่ โอเคมีคนไปช่วยแล้ว โดนไปสิ โมลี <laughs> เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไอ้สัส
เอาโมลีไปด้วยเหรอ
เปล่าไอ้ตัวพีระมิดเฮดมันต้องถ้าเกิดไอ้คนนั้นโดนแขวนสองขั้นก็คือ ไอ้นั่นเลยลิงโมลีได้เลย
อ๋อคือโมลีได้เลย
อย่า ถ้าเกิดติดสถานะอยู่
ไอครั้งที่สองนี่เราต้องแขวนไปที่ไอ้นี่ป่ะ ไอที่อะไรนะ
ไม่นะแค่มันไอเดินเหยียบ
พิเศษป่ะ
ไอ้นั่นก็พอ
อ๋อแค่เดินเหยียบก็พอ
เดินเหยียบพื้นก็พอ อะไรแว่น ไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่น เดี๋ยวมึงโดนไอ้แว่น โดนสองไปด้วยเอาสิ <coughs> โดนสองไปด้วยเอาสิ โอเคอีกคนหนึ่งอยู่นู่นสบายแฮแล้วกู
เป็นไงจะเก็บสีแล้วใช่ไหม
จะเก็บสี่ละไอ้ สบายแฮ เรายกไอ้นั่นน่ะยกดาบขึ้นมาแล้วก็ปาดมันไปสองตัวโดน damage ไปสองคน
เอาอะ
สบายแฮแล้วกู เฮียแขวนโซนบนให้หมดแม่งก็เรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์ โอเคขอบคุณที่ช่วยนะ กูจะได้มาแขวนตรงเอ้ยอ๋อโอเคได้เลยไอ้หนุ่ม ได้เลย ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กเดี๋ยวมึงโดน <coughs> ไอ้เจ๊กเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนไอ้เจ๊กเดี๋ยวมึงโดน เฮ้ย ได้ โอเค เรียบร้อย เจ๊กไปนอน ไปไหนจ้าแม่นาง perk กูไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยไอ้แค่ perk กูมีแค่มองไกล no one แล้วก็
อ๋อไอ้มองกว้างของอันนี้เหรอไอ้ตัวหายตัว
อย่า Shadow Ball อ่ะเออ
Shadow Ball นี่มันคือมองกว้างขึ้นหรือว่ามองไกลขึ้น
มองไกลขึ้นกว้างขึ้นทั้งคู่เลย
อ่า
มันคานไปไหนแล้ววะ โอ้โห มาฮิวกันถึงนี่ เนาะได้เลย อุ้ยไม่โดนว่ะ คานมาฮิวถึงนี่ไอ้หนุ่ม ไอ้เจ๊กไอ้ตัวแสบมานี่เลย จะให้เพื่อนมึงถอนเสาอีกไหม ดูสิ ไอ้สองตัวนั้นอยู่ไหนวะ เช็คเครื่อง สี่แถวไม่มี มันปั่นโซนล่างหมดแล้วมันต้องอยู่กลางแมปนี่แหละ โอเค มันหลบอันนี้มาได้ไงวะ
หลบตู้เหรอ
ไม่ โอ้ย ไกลไป มันหลบไอ้ที่กูวาดไว้ได้ไงวะ
อันนั้นถ้าเกิดเดินย่อมันจะหลบได้ปะ
ไม่ได้ เดินผ่านยังไงก็คือต้องโดนอ่ะ
อ๋อไม่ อ๋อ
ลากมันเล่นโซนล่างด้วย ไม่ลอยมันหายไปวะ ไอ้เหี้ย แน่เห็นหนึ่งคน น่าจะอยู่หลังบ้านนี้หนึ่งคน เครื่องนั้น 70% แล้วเหรอ ปั่นไวจัง เครื่อง ยังเว้ย ให้แม่งไปก่อนละกันเครื่องล่าง กูโซนเครื่องบน โอเค มันเหลือเครื่องบนกับเครื่องกลางแมปแล้วไอ้เหี้ย โซนง่ายละทีนี้ มันมีคนอยู่เว้ย โอ้โห มันเลาะขอบแมปมาเลย
เมียตายกี่คนแล้วอะ
ตายคนเดียวตอนนี้ มาเล่น4แถว1คน มันหันจังหวะไอ้นั่นยากเหมือนกันนะ หันจังหวะเหวี่ยงไอ้นั่นน่ะเหวี่ยงอันติดาบโยกขึ้นมา
อ๋อคือตอนที่มันกำลังดาบปรับพื้นน่ะเหรอใช่ป่ะ
ใช่ บิดยากเหมือนกัน บิดยากโคตรๆ เนียนมากมั้งเนียนมากมั้งเดอะเจ๊ก เดินตีเอาอะไรอ่ะไม่ใช้ skill ควยอะไรละ เดทัส ไม่มีแบบนี้ก็เรียบร้อยหลอมหลอมเข้มบอกว่าไง เข้มหรือเกตวะ
อะไรนะ
เข้มหรือเกตวะที่พิมพ์
เข้มหรือเกสอะไรที่ อ๋อคือเข้มบอกว่ามาสามทุ่มครึ่งแต่ว่าเกสบอกมาดึก
เกตมาดึก
ๆเข้มบอกว่ามาพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรตาม
โอเค โอเค มันแอบปั่นเครื่องนู้นจริงด้วย ดึงหลังดีไหมเนี่ยโอ้ยแว่นในแว่น ไอ้แว่นมึงอยู่ไหน ไอ้แว่นไปนู่นแล้ว ไอ้แว่นฉีกไปเล่นล่างเลยไอ้แว่นเล่นเป็นนะเนี่ย <coughs> ไม่โดนด้วย ไอ้แว่นมันเซียนมันเซียน อ้าวไอ้หนุ่ม โอ้ไอ้แว่นมึงจะให้เพื่อนปั่นคนเดียวเลยเหรอ มึงจะจุก3เครื่องเหรอ เอ้ยหลบได้ด้วย ไอ้แว่นไปหลบฝั่งนู้น แน่ <coughs> เอ้ยเฮียทำไมไม่โดนนะ โดนแล้วดูด เฮ้ยฉีก ไอ้แว่นไม่ได้ละกูต้องข้ามมึงละ
เป็นไงต้องย้ำเลยปะ
ยังไม่ย้ำ มันไปแขวนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ปั่นอยู่นู่นนะ ปั่นไม่พักเลยเม็ก ปั่นไม่พักเลยเจอตัวแล้ว มึงจะไม่ช่วยไอ้แว่นจริงๆใช่ไหมเม็ก มึงจะไม่ช่วยไอ้แว่นใช่ไหมเม็กมีโดดเบาด้วย ไปแล้วไว้โอกาสมึงไปช่วยไอ้แว่น ไอ้แว่นอยู่ไหนวะไอ้แว่นแตกอะ เรียบร้อย <coughs> ส่วนกระแสทาระส่วนกระแสทาระ เรียบร้อย GG
หมดแล้วเหรอ
เก็บ4ครับผม
เอามา
ได้ท่อด้วย โห perk ง่อยๆยังไม่ได้ใช้ทั้ง2 perk เอ้ยยังไม่ได้ใช้ทั้ง1 perk
เพิร์ก late game ส่วนใหญ่อยู่กับเฟดดี้หมดเลยปะ
ย่าใช่ใช่ โหมันเอา
แต่ตัวมันไม่น่าเล่นอ่ะไม่อยากซื้อเลย
หลอดแดงมาด้วยเฮีย <laughs> ไฟฉายหลอดแดงไฟฉายเขียว